มาวิเคราะห์แชมป์คนใหม่กันนะครับ เพียว The Voice มาดูว่าอะไรที่ทำให้เขาสำเร็จ สมศักดิ์ศรีแชมป์หรือไม่ อันดับแรกเลยผมคิดว่าการเลือกเพลงนะครับ เพราะว่า One Moment in Time ของ Whitney Houston เนี่ยผมว่าแบบมันเป็นเพลงที่แบบส่งแชมป์มันส่งให้เพียวถ่ายทอดได้แล้วแบบเวลาเราดูเราก็เอาใจช่วยเขาว่าเขาเหมือนแบบเหมือนนางเอกดิสนีย์ที่เราอยากให้เขาแบบเขาสำเร็จอะมันส่งมากเลยคือถ้าเทียบกับเก่งอะผมว่าเก่งก็ปูเกมมาดีนะครับ ที่เขาแบบเล่นกับความสงสารของคน แล้วก็ตอนสุดท้ายที่เขาไปคุกเข่าด้วย แต่ผมว่านี่มันเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความ less is more อะคือเก่งอะออกหน้าตามากกว่าออกภาษากายมากกว่าในขณะที่เพียวแบบออกไม่เยอะอะแต่สายตาเขาแววตาเขามันสื่อถึงเราจริง ๆ หรือถ้าเทียบกับฝ้าย ผมว่าความเป็นนักร้องของฝ้ายเนี่ยครบกว่านะครับ อย่างฝ้ายร้องเพลงรอบที่แล้วที่แบบเสียใจได้ยินไหมผมจำได้เลยตอนสุดท้ายที่แบบขึ้นเสียงสูงปี๊ดแล้วแบบเขาลดเสียงลงมาแบบ แล้วเขาก็ย่อตัวลงมา ผมว่าแบบอันนั้นแม่งโคตรเจ๋งอะคือแบบ คือผมขนลุกอะมันเหมือนหมุน volume อะแต่แบบ นี่คือแบบบางทีคนเก่งอะสำเร็จไม่เท่าบางคนอะมันมีตัวอย่างมากมาย คือในเคสนี้คือฝ้ายร้องเพลงเก่งกว่านะครับ แต่ผมว่าเพียวร้องได้จับหัวใจคนมากกว่า แล้วก็การเลือกโค้ชก็สำคัญนะครับ คือแม่คิมอะผมว่าเขามีความเป็นอัลฟาเขามีความเป็นจ่าฝูง เขามีความ fight ความสู้ แล้วมัน connect กับเพียวเหมือนแบบชีวิตที่ต้องต่อสู้มา แล้วผมคิดภาพออกเลยเวลาแม่คิมเขาบิวเพียวอะเขาต้องแบบอีเพียวมึงโอกาสมึงมาแล้วมึงคว้าให้ได้ มึงต้องคว้าให้ได้อะคือถ้าเป็นโค้ชก้องอะเขาก็คงบิวเพียวไม่ได้แบบนี้ผมว่าสำคัญ อีกปัจจัยหนึ่งก็คืออย่างฉากอย่างเงี้ยคุณคิดดูดิดูฉากพัตเตอร์ดิคือมันก็ไม่ได้โทษพัตเตอร์นะ แต่มันเกี่ยวกับเพลงอะแต่แบบคือถ้าผมปิดหูไม่ได้ฟังอะไรเลย แล้วดูฉากของพัตเตอร์ แล้วดูฉากของเพียวอะอันไหนฉากแชมป์อะครับ แล้วก็มันมีความได้เปรียบเล็ก ๆ น้อยๆอย่างเช่น การประกวดหรือการ pitch งานอะเวลาคุณเป็นคนสุดท้ายอะคุณจะเป็นต่อนะครับ คือมันมีงานวิจัยออกมาแล้ว ผมก็ไม่ได้บอกอันนี้เป็นปัจจัยหลัก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่เป็นปัจจัยหลักของทุกคนที่ประสบความสำเร็จก็คือแบบ คุณต้องอดทนรอโอกาสของคุณอะคุณดูตัวอย่างของคุณโอ๊ตปราโมทย์ดิก่อนหน้านี้เขาเป็นนักร้องไกด์ที่แบบเป็น10 ปีที่ไม่มีใครรู้จักเลยอะแต่พอเขามีโอกาสของเขาที่เขาได้ฉายแสงอะเขาคว้ามันได้ทันทีอะเขาคว้ามันเอามาให้ได้ หรืออย่างคุณเป๊กผลิตโชค ที่เขาแทบจะเลิกเป็นนักร้องไปแล้วอะพอเขามีโอกาสเขาก็คว้ามันมาได้อะอย่างเพียวก็เหมือนกัน คือเขาร้องสมัยตอนที่เขา The Voice อะเขาร้องไม่เพราะเท่านี้คือเขาไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แล้วเขามีโอกาสอันเนี้ยเขาก็คว้ามันมาได้เหมือนกัน คุณก็เหมือนกัน ถ้าคุณจะสำเร็จอะคุณต้องพัฒนา คุณต้องอดทนรอโอกาสให้ได้ แล้วเมื่อโอกาสมาถึง คุณต้องคว้าให้ได้แบบนี้ครับ ผมแบบคุณเพียว คุณได้ one moment in time ของคุณไปแล้วนะครับ
Said I will be, yeah, I will be free. Oh yeah, I will be, yeah, I will be free.
และนี่คือเพลงสุดท้ายจากคุณเพียวนะครับ จากทีมของโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ